ก็มีอีกหนึ่งรายการนะครับที่เรามาปิดการขายเดี๋ยวผมพาไปดูครับตัวนี้เป็นชุด เสื้อเพลา2เพลาของนิสสันนะครับ วันนี้ขายแบบรัวๆกันเลยนะครับผม ตอนนี้ เดชะบุญนะครับลูกค้ามีรถเคนมายกด้วยนะครับผม ไม่ได้จ้างเคนมายกอีกที ก็ขอขอบคุณ ลูกค้าอีกทีหนึ่งครับเพราะว่ามีเคนมายกขึ้นเองเลย อันนี้บล็อกลมทางร้านเรายิงไม่ออกนะครับยางกระทะล้อเราก็เลยให้รถ ลูกค้ายกขึ้นใส่แล้วก็จะไปทำการถอดยางกระทะล้อออกที่ร้านยางนะครับนี่ ขอขอบคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมที่มาอุดหนุนเสื้อเพลานิสสัน2เพลา จะใช้งานนะครับ ป๋าอยู่ใส่ป๋าบ้านอยู่ใส่ โอ้จังหวัดมุกดาหารนะก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารนี่นะครับหน้าตาลูกค้าที่มาซื้อเสื้อเพลาครับผมขอขอบคุณอีกทีนึงนะครับตอนนี้คือเขาต้องไปถอดลั่นยางเนาะถอดยางออกก่อนเพราะว่าบอกลมผมมันน้อย <laughs> ลั่นยางมาไกลอยู่ใกล้เสียไฟแดง โอ้ ครับผม ครับไปถอด ครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายนิสสัน2เพลานะครับ บล็อกลมทางร้านเรามันเล็กนะครับยกไม่ขึ้น โอ้ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกสักตัวเลย เดี๋ยวต้องไปอาศัยร้านยางนะครับอยู่สี่แยกไฟแดงหนองแปน ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ